ก็มาดูเครื่องรางของขลังกันนะครับ เป็นของ เสือกรามช้างน้ำของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับปู่ทิมปลุกเสกนะครับ ลักษณะเนื้อนั้นจะเป็นฟอสซิลนะครับ มีน้ำหนักเบา อันนี้ก็เป็นเสือเหลียวหลังทีเดียวนะครับ ลักษณะของเสือนั้นทุกอย่างนั้นก็ต้องดูที่ ลักษณะการแกะนะครับ ลักษณะการแกะนั้นก็เป็นที่ เอกลักษณ์ของช่างที่เขาแกะมานั้นเขาจะมีจุด สังเกตหรือว่าเขาเรียกว่าจุดตายนะครับ จุดตายนี้ก็หมายความว่าทุกอย่างนั้นทุกท่านคงจะยังไม่รู้แล้วก็พิจารณาเห็นได้ว่าชัดเจน ในการดูนั้นก็ดู ต้องดูที่ ช่างเขาแกะนะครับ ช่างเขาแกะนั้นเขาก็จะมีวิธีการแกะแล้วก็ให้พิจารณาที่ แกะนะครับ ว่าแกะลักษณะอย่างไร นี่ก็เป็นฐานเสือนะครับ ลักษณะฐานเสือนั้น จะมีเส้นเล็กๆตรงนี้นะครับ แล้วก็เส้นตรงนี้นะครับ จำไว้นะครับ บางอย่างนั้นทุกท่านก็ควรจะจำไว้ เพราะว่าลักษณะการแกะนั้นจะเห็นจุดตายทีเดียวนะครับ แล้วก็ร่องตรงนี้จะมีความลึกนะครับ ความลึกแล้วก็ความชัดเจนนะครับร่องตรงนี้ก็จะลึก ลักษณะการแกะนั้นทุกอย่างนั้น ต้องมีจุดอยู่แล้วนะครับ บางครั้งทุกท่านนั้นก็ยังไม่รู้เห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีเส้นทีเดียวนะครับ ดู ไว้นะครับเผื่อทุกท่านนั้นจะได้พิจารณาได้เห็นว่าแท้จริงนะครับ แล้วก็ บางครั้งนั้นที่จุดที่สำคัญก็อยู่ช่วงข้างใบหู ผมจะให้ดูจุดก่อนนะครับ ช่วงนี้ลักษณะนั้นจะเห็นว่าชัดเจนทีเดียว เพราะว่าการแกะนั้นคือให้มีจุดตำหนินะครับเผื่อทุกท่านนั้นจะได้ดูเห็นความชัดเจนเห็นไหมครับ จะมีเส้นนะครับ เส้นนี้หมายความว่าทุกอย่างนั้นทุกท่านก็ต้องจำนะครับ ถ้าทุกอย่างท่านนั้นจำจะ มีลักษณะที่พิเศษทีเดียว แล้วก็จะจำได้นะครับว่าในการแกะครั้งนี้ที่ทุกอย่างนั้นท่านดูนั้นท่านก็ควรจะเอามาพิจารณาศึกษาด้วยนะครับ นี่ก็ส่วนด้านนี้เห็นไหมครับว่า ช่วง ปลายขาด้านหลังเห็นไหมครับ จะ slope นิดหนึ่ง เห็นไหมครับ พอมาถึงจุดนี้ จะ slope ไปด้านหน้าทีเดียว แล้วร่องอะไรก็ลึกทีเดียวนะครับจำร่องด้วยนะครับเผื่อทุกท่าน จะเล่น เสือกรามช้างน้ำนั้นก็ต้องดูความพิเศษที่เขาแกะนะครับ แกะนั้นคือแกะให้เห็นว่าจะมีเส้นติด เพราะว่ากันไว้นะครับ คือช่างเขาอาจจะอ่านภายภาคหน้าว่าต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง ต่อไป นะครับ นี่ก็ช่วงนี้เห็นไหมครับด้านหน้า ครับ แล้วก็จะมีร่องนะครับจำไว้นะครับเผื่อทุกอย่างนั้นความชัดเจนนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นท่านก็คงจะรู้เห็นไหมครับว่าตรงคอ เสือ เห็นไหมครับว่าด้านซ้ายเสือนั้นจะมีเส้นนะครับ สิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับก็ลักษณะนั้นก็มีจุดตายหลายจุดแต่ผมอาจจะผ่านเลยนะครับเผื่อทุกท่านนั้นจะได้ดู ตัวอื่นต่อไปนี่ก็ดูปากดูตาดูหูนะครับลักษณะนั้นจะมีความชัดเจนนะครับแล้วก็ มาดูฝั่งนี้เห็นไหมครับว่าฐานนั้นคือที่ผมพูดผ่านมาเลยนะครับลักษณะการแกะนี่ก็พิเศษทีเดียวด้านหลังนี้จะพิเศษอย่างมากแล้วก็ให้ทุกท่านนั้นดูที่หลักความเป็นจริงนะครับแล้วก็ดูเนื้อนะครับนี่ก็ด้านหลังนั้น ตรงนี้นั้น จะ แกะ เห็นไหมครับว่าลากเส้นขึ้นมาสูงตรงนี้นั้น จะลากเส้นมาต่ำเห็นไหมครับช่วงนี้จะต่ำนี่คือจุดที่สำคัญที่ดูด้านหลังกันนะครับ บางครั้งทุกอย่างนั้นก็ต้องชัดนะครับเผื่อทุกท่านนั้นจะ ดูเครื่องรางของขลังนั้นจะได้พิจารณาเห็นเนื้อที่แท้จริงนะครับเนื้อที่แท้จริงนี้ท่านจะดู ได้หลายสิ่งหลายอย่างนี่ก็มาดูใต้ฐานกัน เห็นไหมครับว่าใต้ฐานนั้นก็ มีเนื้อหาที่เรามองเห็นนั้นก็มีความ ชัดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นท่านนั้นจะพิจารณาทุกอย่างได้นะครับ นี่ก็ เป็น อีกอันหนึ่งที่ผมนั้นหยิบมาให้ดูแล้วก็จะให้ดูอันที่สองนะครับเขาเรียกว่าเสือเหลียวหลังทีเดียวนะครับ เสือเหลียวหลังลักษณะจะ กระทัดรัด จะเบานะครับจะเบาแล้วก็รูปร่างนั้นจะสวยทีเดียว ตัวนี้อาจจะดูจุด ตำหนิจุดตายไม่ได้ก็ต้องมาดูที่หลักการความเป็นจริงว่าเนื้อหา เป็นเช่นไรก็ให้ทุกท่านนั้นดูที่เนื้อหาแล้วก็มาพิจารณาดูนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ทุกอย่างนั้นทุกท่านนั้นจะควร เข้าใจแล้วก็จะมีประสบการณ์ในการดูเห็นไหมครับ ด้านนี้ เห็นไหมครับ แล้วก็ให้ทุกท่านนั้นดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับด้านข้าง ของเสือนะครับด้านข้างของเสือเพราะว่าเสือนั้นถ้าพลิกมาฝั่งนี้เสือนั้นจะหัน มาหาเรานะครับ เห็นไหมครับเสือจะหันมาหาเราแต่ว่าถ้าเราพลิกมาด้านนี้ก็ จะเป็นอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งนั้น ก็ดูเนื้อเอานะครับจุดตายจะมองไม่เห็นนะครับด้านนี้ก็ให้ดูลักษณะเนื้อที่แท้จริงเห็นไหมครับ เนื้อที่แท้จริงนั้นก็เปรียบเสมือนกับรังผึ้งทีเดียวนี่ก็ให้ดูความเก่าด้วยนะครับความเก่านั้นเป็นหลักทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับความเก่านั้นเป็นหลักเลยนะครับพิจารณาได้เห็นชัดๆทีเดียวเลยเห็นไหมครับว่าตัวนี้นั้นก็ชัด มีความเก่าด้วยแต่ว่าจุดตำหนินั้นไม่มีจุดตำหนิไม่มีก็มาดูเนื้อเอานะครับดูเนื้อเอา แล้วก็ทุกอย่างนั้นทุกท่านนั้นจะแยกแยะออกได้ทีเดียวเห็นไหมครับ เหมือนรังผึ้งนะครับ ก็มีความเก่าจริงนะครับ เห็นไหมครับความเก่านั้นทุกอย่างนั้น ก็ต้องพิจารณาด้วยนะครับว่าความเก่าจะเป็นเช่นไรก็ดูกัน นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับด้านหลังนี้จะมีลวดบังคับ แต่ผมเคยพูดไปแล้วว่าอีกตัวหนึ่งที่ให้ดู ในการแกะเห็นไหมครับว่า ฝั่งนี้เขาจะแกะสูงเห็นไหมครับฝั่งนี้เขาจะแกะต่ำก็เหมือนกับตัวที่ผมให้ดูเลย ก็เป็นช่างคนเดียวกันแกะ ครับช่างคนเดียวกันแกะทีเดียวเห็นไหมครับ ฝั่งนี้แกะสูงฝั่งนี้แกะต่ำเห็นไหมครับความลึก จะต่างกันทีเดียวนี่ก็การพิจารณานั้นพิจารณาได้ง่ายทีเดียวนะครับที่ท่านดูนั้น ตัวแรกนั้นท่านจะดู มีความชัดเจนนี่ก็ดูด้านหลังนะครับด้านหลังนั้นคือ เปลือก นะครับเปลือกของ กามช้างน้ำนั้นซึ่งเราจะเห็นอยู่ ก็จะเห็นเป็นเส้นๆทีเดียวเหมือนกับขนแมวทีเดียวนี้ครับ ด้านบนลักษณะอย่างนี้เห็นไหมครับจะเป็น เส้นๆนะครับเหมือนขนแมวนี่ก็ คือทุกอย่างนั้นท่านพิจารณาออกแต่ละตัวลักษณะการแกะนั้นก็ คนละตัวก็จริงก็แกะ เหมือนกันทีเดียวนะครับคือจะมีจุดให้ดูนะครับ ตัวนี้จะมีจุดให้ดูด้านหลัง ทุกอย่างนั้นท่านพิจารณาได้เห็นว่า ก็เป็นคนคนเดียวกันแกะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นท่านก็ เอามาเปรียบเทียบดูนะครับเปรียบเทียบดูเห็นไหมครับว่า ตัวนี้ จะเห็นว่าชัดเจนแล้วก็ตัวนี้นั้นคือใช้ลวดถักแล้ว ก็เก่า ความเก่าก็จะไม่เห็นจุด ที่จะชี้ให้ดูเหมือนตัวเลขนี่ก็ให้ทุกท่านนั้นได้ศึกษาพิจารณาที่แท้จริงนะครับเผื่อทุกท่านนั้นคงจะแสวงหากันอยู่นะครับเพราะว่ากันคุณไสยได้นะครับ